สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนถ่านกุญแจรถ ฮอนด้า Accord ปี 2020 นะครับ หน้าตากุญแจก็จะเป็นแบบนี้ กุญแจเขาจะให้มา 2 ดอกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เอาตัวกุญแจที่มันเป็น กุญแจ ที่เป็นดอกนะครับ อย่างนี้ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เอาออกมาก่อนนะฮะ โดยให้สไลด์ตรงปุ่มด้านหลังนี้นะครับ สไลด์ปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาฮะ นี่ ดึงออกมานะครับ เสร็จแล้ว ให้หาตัว อะไรแบนๆนะครับนี่ ใช้ไอ้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใครมีตัว มีสวิตช์อยู่นะครับ ที่เปิดขวดนะครับ แบนๆนะครับ บิดออกนะครับ เห็นรูตรงนี้ไหม ตรงนี้นะครับ บิดออกมานะครับ บิดธรรมดาเลยครับ บิดออกมานะครับ บิดออกปุ๊บนะครับ มันก็จะหลุดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อันนี้ผมบิดออกมาแล้วนะครับ ตัวถ่านก็จะอยู่ ในลักษณะแบบนี้ นี่ อันนี้นะครับ เราก็แค่เปลี่ยนถ่านนะครับ เข้าไปแล้วก็ประกอบกับ ถ่านตัวนี้จะใช้ของ รหัส CR2032 นะครับ นี้ก็ใช้ของ Sony นะครับ ก็ไม่กี่บาทนะครับ ลองหาซื้อดูในช็อปออนไลน์ทั่วไป Sony CR 23 2032 จะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เอาตรงนี้ลิเธียม 3 โวลต์ นะฮะ ก็เปลี่ยนไปโดยที่เราจะเอา ตัว มันจะมีบวกใช่ไหมฮะ บวกอยู่ข้างบน ลบอยู่ข้างล่างนะครับ นั่นแปลว่า เราเอาอันนี้ขึ้น นี่ เราเอาบวก นะครับ ใส่ไป ให้ลงล็อกแบบนี้ แล้วก็เอาฝากบเหมือนเดิม บีบเข้าไป เรียบร้อย เอาให้เข้า ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ทุกด้านเรียบเหมือนเดิม กดปุ่ม ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอากุญแจประกอบกลับเข้าไป เรียบร้อย ถ้าลงล็อก เราจะได้ยินเสียงแก๊ก นะครับ อันนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนถ่าน รีโมทนะครับ รถยนต์ ฮอนด้า Accord ปี 2020 สวัสดีครับ